สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ชนบทศุภศรีแนะช่องฟ้องอาญาคดีแตงโม อุบมีคำปรึกษาที่คาดไม่ถึงให้แม่ อดีตผู้พิพากษาชนบทศุภศรีโพสต์ผ่านเฟซบุ๊กกฎหมายชนบท ถึงการดำเนินคดีอาญาคดีแตงโมว่า หากราษฎรเป็นโจทก์ฟ้องคดีอาญาว่ามีการกระทำความผิดเกิดขึ้นศาลต้องไต่สวนมูลฟ้องก่อนเสมอ ความยากจึงอยู่ที่ทำอย่างไรให้ศาลประทับรับฟ้องไว้พิจารณา จึงขึ้นอยู่ว่าในชั้นไต่สวนมูลฟ้องโจทก์จะต้องนำพยานบุคคลและพยานวัตถุ รวมทั้งพยานเอกสารคนใดหรือชิ้นใด เข้าสู่การพิจารณาของศาลและผู้ถูกฟ้องมีสิทธิที่จะให้ทนายความเข้าค้านพยานหลักฐานของโจทก์ได้ ดังนั้นการฟ้องโจทก์คดีแตงโมสามารถจะเลือกฟ้องได้คือ 1. ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 288 ผู้ใดฆ่าผู้อื่น 2. ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 289 วงเล็บ 7 ผู้ใดฆ่าผู้อื่นเพื่อจะเอาหรือเอาไว้ซึ่งผลประโยชน์ อันเกิดแต่การที่ตนได้กระทำความผิดอื่น เพื่อปกปิดความผิดอื่นของตน หรือเพื่อหลีกเลี่ยงให้พ้นอาญาในความผิดอื่นที่ตนได้กระทำไว้ 3. ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 290 ผู้ใดไม่เจตนาฆ่าแต่ทำร้ายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย อดีตผู้พิพากษาชนบทศุภศรีระบุด้วยว่า หากแม่แตงโมสสเต้มงคลกิจและนายอัจฉริยะมาปรึกษา ตนเองก็จะให้คำปรึกษาถึงข้อดีและข้อเสียให้ฟัง ส่วนจะเลือกข้อหาหรือฐานความผิดใดก็ขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานที่จะนำเสนอศาลซึ่งไม่นานเกินรออดีตผู้พิพากษาชนบทได้ระบุทิ้งท้ายด้วยว่า จะให้คำปรึกษาอย่างอื่นที่คาดไม่ถึงแถมให้อีกเวลามีจำกัด ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากคมชัดลึกขอบคุณครับ